ที่จะได้สร้างบุญใหญ่กับทักขินัยบุคคลเชกเช่นพระคุณเจ้าผู้เป็นอายุของพระพุทธศาสนาแม้ในยามนี้จะเกิดความผันผวนทางด้านเศรษฐกิจทำให้การสแสวงหาปัจจัยทำได้ยากลำบากแต่โยมก็ไม่หวั่นไหวยังคงตั้งใจที่จะสร้างบุญบารมี อย่างเต็มที่เต็มกำลังต่อไปโยมทั้งหลายมีความปลื้มปีติใจทุกครั้งที่จะได้ถวายจจตุปัจัยทยธรรมแด่พระคุณเจ้าผู้เจริญขออนิสงส์แห่งบุญในครั้งนี้ดลบรันรดาลให้โยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญให้ร่ำรวยเป็นอัศจรรย์ให้สมปรารถนา มีดวงตาเห็นธรรมในการปัจจุบันนี้เทินสาธุบัดนี้ถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคลขออันเชิญภูมมะเทวาผู้สิงสถิตณเดินดินโคดหินแลพื้นดินรุกขเทวาณพึกษาใดอากาสเทวันอันสถิตณพิมานในนภากาศ ขออัญเชิญปวงเทพย,ายดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์อ,อันประกอบด้วยท่านเท้ามหาราชทั้งสีอธิบดีแห่งจตุมหาราชิกาเท е วภูมิสมเด็จพระอมรินทราเท е วา,ทาธิราชจอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงสมเด็จเท้าสุยามาเท е วา,ทาธิราชอธิบดีแห่งยามาเท е วภูมิ สมเด็จเท้าสันตด,ดุสิตเท,ธทวธิราชอธิบดีแห่งดุสิตาเทวภูมิสมเด็จเท้าสุนิมมิตะเทวธิราชอธิบดีแห่งนิมมานารดีเทวภูมิสมเด็จเท้าปารณิมิตะวสวตีเทวาธิราชอธิบดีแห่งปารณิมิตะวสสวตีเทวภูมิอีกทั้งรูปภพมิสิบหกชั้นอันประกอบด้วย รูปภพปริสัชฌาปุโรหิตามหาพรมาปริตตาภาอปมานาภาอภัสชราปริตตสุภาอปมานะสุภาสุภกินหาเวหผลาอสันยีสันตาอวิหาสุทาวาตอตบปาสุทาวาตสุทัสสาสุทาวาสสุทัสสีสุทาวาส และอากานิธะสุทาวาดพร้อมทั้งอรูปภ์สี่ชั้นอันประกอบด้วยอรูปภ์อากาสานัญจายตนะวิญญาณนัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวะสัญญานาสัญญายตนะขอเหล่ารูปภ์และอรูปภ์ทั้งหลายปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์ พลันมาประชุมพร้อมเพรียงกันเพื่อร่วมอนุโมทนาบุญในมหากุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้น้อมถวายจะตุปัจ,จัไัยธรรมแด่พระกุญเจ้าผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศในการบัดนี้ต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจ กล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรมตามข้าพเจ้าโดยพร้อมเพรียงกันอันธรรมยังพุทธะภาควะโตปุปพภาคณมการังกะโรมาเซนา Buddhasa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhasa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma สมพุทธาสาอิมานิมยังพันเตอิมานิมยังพันเตจตุปัจจยาทีนี้จตุปัจจยาทีนี้สัพปริวารานิสัพปริวารานิาานพิกขุสังคสะ พิกุสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตพิกุสังโคพิกุสังโคอิมานิอิมานิจตุปัจยาทีนี้จตุปัจยาทีนี้สัรพริวารานิสัรพริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีคารตังทีคารตัง หิต <Cornell> า,ายะสุขายะนิพพานายะจะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจญข้าพเจ้าทั้งห ala <c ough> ลายขเจ้าายขอน้อมถวายขอน้อมถวายจตุปัจจัยทยธรรม พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารหล้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับจงรับจตุปัจจัยเทยธรรมจตุปัจจยเทยธรรมพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารหล้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญตลอดกาลนานเทอญสอ